ลูกละทุกคนขึ้นมา ทุกคนขึ้นมาเดี๋ยวจะขายตัวเองแล้วค่ะ
เออมาขายตัวเองกันดีกว่า
โอ้ย สนุกสนานมาก
ขอบคุณนะคะ
ทั้งแดนเซอร์
ขอบคุณมากเลยวันนี้
ทั้งนักร้องของเราครับคุณจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญ
เดี๋ยวขอร้องลิเกก่อนเดี๋ยวเขาจะ
ได้
บอกจะร้องลิเกตอนจบนะคะเดี๋ยวสักกลอนหนึ่งสั้นๆนะคะไปไหนตัวเอง
ฮะ ขอ
ถือให้
คุณจิ้งหรีดอยากร้องแบบว่า
แหม ไม่ปล่อยด้วย
มีคำว่าตลาดน้ำตำนานอร่อยอยู่เลยด้วยไหมได้ไหมได้ไหม
อ๋อ เหรอ ได้ มาตลาดน้ำตำนานอร่อย ไม่ได้ มาบ่อยนะนายนะ ให้มี ความสุข หันษา พี่น้องนายนะช่วยหนุน ถ้าเราจัดงานทุกท่านชื่นชอบทีมงานขอขอบพระคุณแตร อะไรดีหมดเลยมาเต่งไม่เข้าเสียงจิ้งหรีดขาวนะคะ ป๊อป
โอ้ย
ป๊อปเป็นอย่างนี้เหรอลูก